สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมครับต้อมเอ็นที วันนี้ก็จะมาดูรถไถครับ นี่ครับ จองแล้วไปเอา มัดจำตั้งแต่ปีใหม่ครับเพิ่งจะได้
มาให้ไผนี่โอ้เงินนี่บ่ มือสอง เกียดแรง เท่าไรละต้อมนี่
เอานะ เอาไป
แกก็บอกมาเองวะ
แกเป็นเรียบร้อยครับ
ตอนนี้ครับ หลังจากมาเบิ่งครับเขารถมาส่งเรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่ครับ L47 นะครับ L47 อุปกรณ์ ก็คือกะพอได้อยู่ครับ มองมาลัย นี่ รางนะครับ ให้ดูเลย ไปได้มีด้านหน้าครับสภาพก็ยังพอใส่อยู่นะครับ ครับ ตัวนี้ เปลี่ยนให้ไหมครับตัวนี้ เปลี่ยนให้ไหม ซีลเผาหน้าก็ยังโอเคอยู่ครับ ก็ถือว่าแจ๋วอยู่นะครับ โอเคนะครับ แต่ก็ยังดังอยู่ครับ เบาะครับ มีกับตำหนิอยู่หม้องนี้นะครับ หม้องนี้ก็สิเฮ็ดสีใหม่ เฮ็ดสีใหม่อยู่นี่
รถอิหยังอ่ะ รถคือรถ ทำไมหล่อบุญเง่
นี่ครับ
ดีหรอเบื่อ
นี่ครับมีกับตำหนิอยู่
หล่อเบื่อ
หม้องนี้นะครับ หม้องนี้แล้วก็ จุดนี้นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย เบรกเครื่องก็ตรงดีนะครับ โอ้ยให้เบิ่งข้างในเครื่องครับ นี่นะครับ ข้างในนะ กองเกิงนะครับ ปกติ นะครับ นี่ นะครับมาร์กนะครับมาร์กนี่ก็ยังอยู่นะครับ มาตัวนี้จะเป็นตัวอันนี้นะครับ ไอ้ ปั๊ม เซ็นเซอร์ น้ำมันไอ้ตัวนี้เป็นวัดรอบ นี่นะครับวัดรอบเครื่อง นี่ครับ วัดรอบเครื่อง น็อตเนิร์ดนะครับ เดี๋ยว มากะ ยังอยู่ในตำแหน่ง เก่าอยู่นะครับ นะครับ เบรก อาจจะมีขี้เกลือเนี่ย สักหน่อยหนึ่งนะครับ ยกขึ้น ยางรอง ครับ แต่หลังคาเปลี่ยนใหม่ครับหลังคา นะครับ เปลี่ยนใหม่ ล้อก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับล้อ โอเค ระดับน้ำก็น่าจะปกติ นะครับ สลักนี่เชื่อมใหม่ ก็น่าจะ บูทกับบ่ค้อนครับก็โอเคอยู่ครับถือว่าก็ นี่ครับ ปรับตั้งคานหน้าคานยังก็ยังอันนี้อยู่ครับ
คูโบต้า
นี่ครับ เบิ่งรถใช้หลายบ่หลายครับนี่
รถบ้านไหนล่ะนี่
ครับ รถมาแต่ศรีเกษ นี่ครับ นะครับเบิ่งคร่าวๆนะครับ อุปกรณ์ก็ที่ยังคือเก่าครับ นะครับ หมากเมิกก็ยังปกตินะครับบางอย่างก็ยังบ่ได้ นะครับ เพลานะครับ เพลาโอริงยังปกตินะครับ ก็น่าจะใช้โรตารี่อยู่แต่บ่ได้หลายปานใดครับ ถือว่าบ่ใช้งานหนักนะครับ
นี่แค่ปีว่าอยู่
หลายดอก7-8 ปี
ไฟก็ต่อปกติ นะครับบ่ได้มีการดัดแปลงนะครับมักจะ จั่งซี้ล่ะครับเดิมๆ
ปี เริ่มอยู่ บ่เริ่มไม่ได้หูมัน
รอชมต่อไปครับ คลิปนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งภาพรวมๆกันนะครับ
ครับ แล้ว
โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับ
สะพานแตกมาแล้วมันสิได้เปลี่ยนใหม่
ก็ พอแค่นี้กันครับจบแค่นี้กันสวัสดีครับ ผู้เฒ่าครับ นี่ครับ มีรถก็มาผูกเอารถแนวบัดนี้เด้อ นี่ครับ
มัน
มัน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 จ้าตุ
เก่าเขาใหม่เรา เอาเขาใหม่เรา
ของบ่พาไปกับไปเจ้าของเด้อ
รับสมาชิกใหม่มันมันเฮงเฮง คำคำคูณ
พาไปเอาเงินไหน
ตกใจเพิ่น
พาไปเดี๋ยวนี้
นั่งจะเรียนใช่ไหมตกใจ รถขยัน
นี่ครับ ประเพณีบ้านเฮานี่แหละรถใหม่ครับก็ เอิ้นขวัญเอารถนะครับ
ครับเองซื้อมาให้ยังเนาะ มาครับพูดไหนมาพูดไหนอุ้ยไถนาก็ดี ฟันกระแทกก็ดีคนเขาก็ดีครับพูดครับพูดเด้อ
บ่เมื่อยบ่หยัง
บ่มีเมื่อย อ้าว
จ้ะ
จังได้ยังไปพ่อ